สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี นะคะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ลูกค้าจะได้รถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ สี่หมื่น เท่านั้นเองนะ ราคาตั้งขายนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อย ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะสำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะ กระจังด้านหน้าเขานะคะ จะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดเป็นเหมือนตัวยูเลยนะนี่นะคะ สวยงาม แล้วก็โลโก้ของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะคะ โคมไฟหน้านะคะ เขาจะเป็นแบบ multi reflector โคมใหญ่ๆ ใสๆ ขาวๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ เขาจะติดในส่วนของไฟ daytime มาให้ด้วยนะ นี่ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะ คันนี้นะคะจะได้เป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยางนะคะ จะได้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ยางมาพร้อมกับตัวรถนะคะ แต่ว่าดอกยางเขาก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานเขายังอยู่เลยนะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ ไฟเลี้ยวของเขานะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถตรงนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ คันนี้ มือจับประตูสี่ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่โลโก้ของนิสสันเขายังอยู่เลยนะ กระจกแท้แน่นอนนะคะ คันนี้ ได้รถไปพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้สีแดงจี๊ดจ๊าดนะ มีอยู่คันเดียวนะคะ แต่ว่าตัวนิสสันมาร์ชอะเรามีครบทุกสีเลยนะ ถ้าลูกค้าตามหาช่วงเนี้ย ช่วงล่างด้านหลังสภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถแน่นอน รับประกันนะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับลูกค้าที่ตามหานิสสันมาร์ชอยู่ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนิดนึงนี่นะคะ เรามีครบทุกสีเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีขาว สีดำ สีฟ้า แล้วก็มีสีเขียวที่กำลังจะเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็รีวิวสีแดงให้ชมก่อนนะ หรือว่าถ้าอยากชมคันไหนสีไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ นี่มีครบทุกสีจอดเรียงกันเลยนะ ราคาก็ต่างกันไม่เท่าไหร่นะคะ มาชมกันต่อคันสีแดงนะ ไฟท้ายด้านหลังเขาดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ คันนี้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะ เป็นรถแบบอีโก้คาร์อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ กระจกด้านหลังเขาก็มียางไว้ปัดน้ำฝนปัดให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะ สวยงามกันเลยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูหน่อยหนึ่งนะ อ่ะ ไอ้เปิดมาสวยงาม เขามีในส่วนของที่วางของฉากกั้นตรงห้องเก็บสัมภาระด้านหลังให้ด้วยนะเนี่ย เขาติดตั้งมาให้ด้วยหรือว่าลูกค้าจะเอาออกก็ได้นะคะ เพราะว่านี่เป็นของแถมมาจากเจ้าของคนเก่านะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เบาะด้านเนี้ยสามารถปรับพับลงไปได้ด้วยนะคะ เพิ่มหรือเพื่อแบบยังไงอะเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระเนาะ เป็นรถอีโก้คาร์หนึ่งคันที่น่าสนใจนะ ให้ดูด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ ของเขาเรียงตัวกลมๆสวยงาม บอดี้ของรถสภาพเดิมๆเลย หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆกันเลยนะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ รับประกันได้เลยนะ ด้านล่างเขาก็จะมีในส่วนของอ่าอุปกรณ์ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงเครื่องมือให้ครบเลย บอดี้ช่วงล่างสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของด้านในกันดีกว่านะอ่า ด้านในนะคะเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะ เป็นเบาะหนังสีดำสวยงามเลยนะคะคันนี้ ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยหนังสามก้านก็สภาพเดิมๆสวยงามไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หน้าจอเรือนไมล์เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี ยู เอส บี ได้นะคะ คันนี้ แอร์อนาล็อกนะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้สวยงามมากเดินเบาะหนังนะคะ ได้สีแดงงามๆ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ เป็นแบบอัตโนมือปรับมือเอาเองเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆกันเลยนะ นั่งสบายๆนะคะ นี่สวยงามมากนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งนะคะ แล้วก็มีช่องวางแก้วให้หนึ่งช่องนะ สวยๆงามๆเลยนะคะคันนี้ ยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด สาม สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ เป็นรถอีโก้คาร์ราคาเบาๆประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ ห้องยนต์แห้งๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูนะ ดูกันไปช้าๆนะคะ จะได้เห็นรายละเอียดครบทุกจุดนะคะ สวยงามมากเลยนะ รถปีใหม่ไมล์น้อยอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังอยู่นะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ แผ่นเพจโรงงานนะคะ ยังอยู่ ตรวจสอบประวัติศูนย์ของรถคันนี้ได้ ตรวจสอบที่มาที่ไปของรถได้นะคะ หัวน็อตเดิมสภาพเดิมๆเลย ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะ จุดเม็ดอาร์ตของฝากระโปรงเนี่ย เรียงตัวกลมๆสวยงามเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ รับประกันนะคะ รถที่เรานะ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ เป็นรถสีเดิมๆจากโรงงานเลย ไม่มีการกลับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ ท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะคะ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจสามารถคอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับบ๊ายบาย